สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้องแมวตัวนี้ ก็อายุน่าจะประมาณ สามสี่ ปี แต่ว่าแมวตัวนี้เป็นแมวที่ คนที่พามาบอกว่าเขาเป็นแมวเล่ร่อน แล้วก็ไม่มีเจ้าของ แต่ว่าเขาเชื่องอาจจะสันนิษฐานว่าอาจจะหนึ่งพลัดหลงออกจากบ้านเก่า บ้านเดิม สองอาจจะเจ้าของไม่สามารถดูแลได้ ก็อาจจะ ปล่อยปละ ละเลย ก็เลยทำให้เขากลายเป็นแมวจร โดยปริยาย แล้วก็พอช่วงหน้าฝน ของปีนี้อาการที่เขาเป็นก็คืออ่อนแรงไม่กินอาหารไม่กินข้าว แล้วก็นอนซม คนที่ มีความเมตตาก็เลยพามา แล้วก็มารักษาที่อันยอง แล้วก็คุณหมอตรวจอะไรบ้างวันนี้
ตรวจเลือดนะคะ แล้วก็รักษาตามอาการให้เขาอะค่ะเออ stable ที่สุดนะคะ แล้วก็สิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่อาจจะติดได้นะคะ คือโรคพวกโรคลำไส้อักเสบที่ในแมวหลายตัวก็มีโอกาสเป็นเหมือนกันนะคะ อาการก็คืออาจจะมีถ่ายเหลวอาเจียนก็เป็นสิ่งที่เป็นตัว test kit ที่เราสามารถตรวจและรู้ผลได้เลยภายใน ห้าถึงสิบ นาที เพราะฉะนั้นก็ตรวจไปด้วยดีกว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพื่อป้องกันป้องกันแมวตัวอื่นที่อาจจะอยู่ในคลินิกของเราด้วยนะคะ หรือว่าแมวตัวอื่นที่อาจจะอยู่ในละแวกรอบบ้านหรือว่าในในบ้านของเจ้าของอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ทราบว่าเออมันไม่มีโรคติดเชื้อ หรือว่ามีโรคติดเชื้อเราจะได้ระวังแล้วก็รักษากันได้ถูกนะคะ
สำหรับตัวนี้สภาพร่างกายก็อ่อนแรง แล้วก็ไม่มีแรงที่จะลุก ไปไหนได้ ก็นอนติด กับโต๊ะไป แล้วก็สภาพร่างกายก็มีความอ่อนแอมาก กินอาหารไม่ได้ กินข้าวไม่ได้ ซึ่งภาวะนี้ เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายเขาอ่อนแอมาในระยะเวลาที่ยาวนาน ก็เลยทำให้เขาไม่มีภูมิคุ้มกัน สองก็คือเป็นช่วงที่หน้าฝน หน้าฝนอาจจะตากฝนแล้วก็ไม่มีที่อยู่อาศัยที่มันสามารถ ปกป้องตัวเองจากฝนได้ ก็ทำให้เป็นหวัดหรือว่า หนาว โดนฝนแล้วเป็นหวัดเรื้อรังก็ได้ แล้วก็สาม ก็อาจจะขาดอาหาร เป็นระยะเวลายาวนาน เพราะว่า ก็อดมื้อกินมื้อบ้าง ก็คือเก็บเศษอาหารตามถังขยะกิน แล้วก็ ตัวนี้ก็พอเขาแบบ มีภาวะของการลุกไม่ไหวเคลื่อนที่ไม่ได้เหมือนกับเขาหาที่ หาหาที่ที่สักที่ที่มันแบบปลอดภัย ก็เลยทำให้ได้มีมีโอกาสมารับการรักษา แต่ว่า ในสภาวะหรือว่าสภาพการรักษาแบบนี้ มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยที่จะตอบสนองแล้ว เพราะว่า ร่างกายเขาแบบเจ็บป่วยมาระยะเวลาเนิ่นนานแล้ว คือเหมือนกับตอนนี้เขาก็มีโอกาสที่จะไปดาวแมวได้ เพียงแค่ว่าเราลองดูให้โอกาสครั้งที่สองเผื่อว่าเขาจะมีโอกาสของการมีชีวิตอีกครั้ง แต่ว่าโดยสภาพวัดอุณหภูมิก็อุณหภูมิไม่ขึ้น แล้วก็ มีอาการชักเกร็งหายใจลำบาก มีน้ำในช่องอก สภาวะอย่างนี้เป็นสภาวะที่ ในการหายใจหรือว่าแลกเปลี่ยนออกซิเจนเขาก็ ลำบาก แล้วก็หายใจไม่สะดวก พอเป็นแบบนี้มากๆก็ทำให้เขา เสียชีวิตได้ ซึ่งที่เราตรวจ ก็จะมีตรวจชุดตรวจโรคติดเชื้อ โรคติดเชื้อที่ ที่คิดว่าจะเป็นตัวนี้หมอคิดว่าเจอโรคอะไรคะ
ค่ะ เอ่อ โรคติดเชื้อที่เจอในตัวเนี้ยค่ะก็เออเป็นแมวจรเนาะสิ่งที่เจอก็คือเขาเป็นโรคตัวลิวคีเมียนะคะหรือว่าที่รู้จักกันก็คืออาจจะเป็นตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะพูดโดยทั่วไปมันก็อาจจะทำให้เออเม็ดเลือดขาวโดยปกติมันเป็นระบบภูมิคุ้มกันร่างกายเนาะพอมีพอมีเชื้อโรคมีอะไรอย่างเงี้ยมาค่ะเขาก็จะเป็นตัวที่ไปแบบต่อสู้กับเชื้อโรคพวกนั้นแต่พอเขาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอะค่ะเม็ดเลือดขาวเขา อ๋อมันใช้งานไม่ได้หรือว่าใช้งานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะเอ่อการติดเชื้ออย่างอื่นก็จะทำให้เขา เป็น อ่อนแรงไม่กินอาหารนะคะแล้วก็อาจจะมีภาวะช็อกได้หรือว่าอาจจะมีการชักเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นอกจากนี้ค่ะเอ่อที่เราส่งตัวเลือดไปตรวจเนาะเม็ดเลือดขาวก็คือต่ำมากนะคะก็อาจจะเกิดได้จากการที่เขาเป็นพวกมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยแหละค่ะมันเลยอยู่ในระยะท้ายๆและที่ร่างกายมันไม่สามารถจะสร้างภูมิคุ้มกันสร้างเม็ดเลือดขาวมามาปกป้องร่างกายได้นะคะรวมถึงอีกตัวหนึ่งที่เจอค่ะก็คือเขาเจอว่าเขาเป็นตัวพยาธิหนอนหัวใจด้วย นะคะเอ่อพยาธิหนอนหัวใจ ป้องกันได้นะคะโดยการอาจจะหยดยาป้องกันเห็บหมัดป้องกันพยาธิหนอนหัวใจเนาะแต่พอเป็นแมวจรนะคะโดยปกติมันจะติดจากยุงนะคะก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีอันนี้ร่วมด้วยเลยทำให้อาการทุกอย่างอะค่ะเขาดูแย่ลงอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็น่าจะเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วถึงทำให้เขาแบบอ่อนแรงผอมโซขนาดนี้แล้วก็มีอาการช็อกนะคะแล้วก็ เอออาจจะมีอาการเหยียดเกร็งเหมือนจะชักได้นะคะจากค่าของเสียในเลือดมันสูงด้วยจากการที่แบบไม่ได้ทานอาหารได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ
สำหรับตัวนี้ก็ สามารถที่จะ รักษาได้ถ้าหากว่า ได้ทำวัคซีนสม่ำเสมอ ซึ่งวัคซีนหลักก็จะ ป้องกันทำให้เขาลดการติดเชื้อต่างๆแต่ว่านี้ถ้า ถ้าฉีดก็เป็นวัคซีนตัวที่เสริมเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวที่เป็นลิวคีเมีย
อืมใช่
แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งที่ทำก็คือเอดแมว
ใช่เอดแมวแต่ว่าตัวเอดแมวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีวัคซีน ที่ใช้สำหรับในการป้องกันเอดแมวนะคะก็ แนะนำว่าแบบ เลี้ยงในบ้านดีกว่าหรือว่าถ้ามีวัคซีนตัวไหนที่ที่สามารถป้องกันได้ก็ทำไปอย่างเช่นลิวคีเมียอย่างเงี้ยเป็นวัคซีนทางเลือกก็จริงแต่ว่า เออในประเทศไทยอะค่ะมันมีแมวเป็นลิวคีเมียเยอะนะคะบางทีแมวเราเลี้ยงในบ้านอาจจะไม่ได้ติดจากแมวจรไม่ได้ออกไปเจอแมวจรแต่ว่าถ้าสักวันหนึ่งเขาหลุดออกไปอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะติดได้เหมือนกันทางที่ดีก็แนะนำว่าก็ทำไปเลยดีกว่าถ้าเป็นแมวของเราอืมจะได้ป้องกันการไปติดตัวอื่นหรือว่ารับเชื้อจากตัวอื่นด้วยนะคะ
นี่คือผลของการ วัคซีนไม่แน่นอนหรืออาจจะไม่ได้ทำเลย นี่คืออาการของการ
อืม
เป็นภาวะที่มะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือว่าลิวคีเมีย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันตกอ่อนแอ
อืม
ติดเชื้อแล้วก็พวกมีน้ำในช่องปอด
ติดเชื้อง่ายอืม ใช
ยิ่งเฉพาะ
่
เขาออกไปวิ่งเล่นหรือว่าไม่มีที่อยู่อาศัยยุงก็กัดได้ มันก็ทำให้ตัวเส้นพยาธิหนอนหัวใจจะเป็นลักษณะของเหมือนตัวเส้นด้ายขาวๆวิ่งอยู่ในหัวใจ
อืม ค่ะ
ทำให้รบกวนการ สูบฉีดเลือดอุดตันหัวใจ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ก็ทำให้เขาน็อกน็อกไปได้
ใช่
อันนี้ก็คือ เป็นภาวะของการที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ซึ่งวัคซีนมีความสำคัญ อย่างน้อยๆป้องกันไม่ได้ ก็ลดโอกาสความรุนแรงของโรคได้
ใช่
แล้วก็ทำให้ร่างกายของเขาไม่แบบ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนหรือว่าอาการไม่รุนแรง แต่อันนี้คือเขาพร้อมที่จะ องค์องค์ประกอบทุกอย่างเขาครบ ไม่มีบ้าน ไม่ได้ทำวัคซีน
อืมค่ะ
อาหารไม่ได้ กินสม่ำเสมอ
อืม
แล้วก็ ตัวที่สำคัญก็คือ คือเหมือนกับเขาอาจจะโดนทิ้งหรือว่าหลงออกจากบ้านอย่างเงี้ยก็ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ก็เราก็มีการให้น้ำเกลือแล้วก็พักฟื้นที่คลินิก
ค่ะ
ให้น้ำเกลือเพื่อเพิ่ม
อืม
ปริมาณของ สารอาหารไป
ใช่ค่ะเพื่อชดเชยเนาะ
ก็ ก็ส่วนอาหารนี้ในสภาพแบบนี้คือเขาก็รับไม่ได้ เพราะว่าเวลากินเข้าไปเหมือนกับสติเขาไม่ค่อยครบภาวะการปฏิสัมพันธ์ของการกลืนอาหาร แล้วก็ระบบหายใจเขาก็เหมือนกับหายใจแบบลำบาก
อืม
การป้อนอาหารเข้าไปในภาวะนี้ก็ จะเป็นการที่อาจจะทำร้ายเขามากกว่า ซึ่งเราก็ค่อยๆพยุงอาการถ้าหากว่าไหว ตัวนี้ก็ให้น้ำเกลือไปแล้วก็ฉีดยา ฆ่าเชื้อ ฉีดยาปฏิชีวนะไป ฉีดยาลดปวดไป ฉีดยา คุมการติดเชื้อ ถ้าเขาไหวเขาก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่เผื่อเขาไม่ไหว เขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะจากเราไปก็ได้เช่นกัน
ค่ะ
ก็เป็นชะตากรรมของ แมวที่เป็นแมวจรหรือว่าแมวที่โดนทิ้งหรือว่าแมวที่แบบอาจจะพลัดหลงออกจากบ้าน ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เกินที่จะควบคุมได้สำหรับคนที่พามาก็ ก็ถือว่าเป็นบุญของน้องตัวนี้ เพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็ได้รับการรักษาในช่วงท้ายถึงจะ ถึงจะไม่ได้ต่อชีวิตก็ แต่เขาก็ยังได้
ก็
วินิจฉัยแล้วก็ได้ มีที่แบบ ให้เขาหลับช่วงสุดท้าย
ใช่
สำหรับภาวะนี้ก็เป็นภาวะที่ เขาหายใจไม่สะดวก
ค่ะ
สุดท้ายนี้สำหรับ
อืม
ตัวนี้คุณหมอมีอะไรฝากไหมสำหรับ อาจคนที่เลี้ยงแมว
ก็อยากให้เออเราเลี้ยงสัตว์สักตัวหนึ่งเนาะอยากให้ทำวัคซีนให้ครบแล้วก็ป้องกันเห็บหมัดเป็นประจำนะคะแล้วก็ทางที่ดีอะค่ะถ้าสมมติว่าเราเจอว่าเขามีความผิดปกติอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแปลกไปจากเดิมอะค่ะอยากให้รีบพาไปพบหมอตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถดูความผิดปกติเขาได้ตั้งแต่แรกๆอะค่ะการรักษามันอาจจะง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้เขา เออไม่เจ็บป่วยนะคะ
ก็สำหรับน้องเขาก็คือพออยู่กับเราหนึ่งคืน เอ่อก็ มีสภาวะที่อ่อนแรงก็คือประคับประคองไว้ไม่ไหวก็ทำให้เขาแบบ หมดลมหายใจไปก็เจ้าของก็เจ้าของคนที่พามาหรือว่าอุปถัมภ์น้องก็ มารับน้องไป ในการ ทำลายหรือว่าการทำให้เขาไม่แพร่เชื้อตัวนี้ถ้าฝังก็อาจจะฝังในพื้นที่ที่ลึกไม่สาสัตว์ไม่สามารถที่จะไปคุยเขี่ยขึ้นมาได้ก็จะทำให้ลดโอกาสการแพร่เชื้อได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแมวที่เป็นภาวะของโรคลิวคีเมียหรือมะเร็งเม็ดเลือดขาวนั่นเอง ก็ขอบคุณคุณหมอและก็คลินิกอันยองนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ